สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องมื้อนี้นะคะ สาวเนยกะขออนุญาตเนาะมาเล่าข่าวกับยายสิทธิ์แปดหลอดค่ะพี่น้อง
ค่ะสวัสดีค่ะ แฟนคลับ เอฟ ซี สุขุสุขคนค่ะ
ค่ะมื้อนี้นะคะก็ถือว่าเป็นประเด็นอีกแล้วสำหรับน้องฮักแพงวรัญญาพรค่ะพี่น้อง
อืม
เฮ็ดหยังขึ้นก็เป็นตับประเด็นนะคะ
ค่ะ
ประเด็นนี้จะเชิงดราม่าไหมก็ไม่ แต่ก็พ่อเดี๋ยวหัวหัวน่วหัวมวน
เว้านัวหัวม่วนค่ะ
แมนค่ะพี่น้องเพราะว่าฮักแพงต้องบอกว่ากระแสนางอะช่วงนี้กำลังมา
ติดกระแสยาวนานสำหรับน้องฮักแพงวรัญญาพรค่ะ
ใช่ค่ะ อ่าเฮ็ดหยังกะรุ่งกะเรื่องขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วจังมื้อคืนอ่า
อ่า ถูกจับตามองตลอด
แม่นจังมื้อคืนมาทำการแสดงมาเนี่ยเห็นว่าได้มาลัยอีกเช่นเคยนะคะ
อืม
จากบ้านฮักเพราะว่าน้องได้มีการไลฟ์สด
อ้า
แทบทุกวันที่ออกงาน
วโอ้โฮ
ซึ่งจะบอกว่าประเด็นนี้แหละค่ะพี่น้องประเด็นไลฟ์สดนี่ล่ะเฮาสิมาเว้าในมื้อนี้เออ
อา ค่ะ
ก็คือเดี๋ยวขออนุญาตอ่านให้ฟังก็แล้วกันนะคะ พี่น้อง
โอเคค่ะ
คือฮักแพงออกมาขอบคุณมาลัยจากพ่อพ่อแม่แม่นี่แหละ แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ก็คือ คอยสนับสนุนฮักแพงนี้มาตลอดตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างทุกกำลังใจหนูมาจากพ่อพ่อแม่แม่อ่ะแล้วก็ขอให้พ่อพ่อแม่เนี่ยพบเจอแต่ความสุขอ่าแล้วก็บอกว่าให้หนูมาซำใดขอให้พ่อพ่อแม่แม่เนี่ยกลับคืนไปหลายหลายเท่าลำลำรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ขอบคุณพี่นุกเกอร์ที่แต่งหน้าให้หนูทุกๆ ครั้ง
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นประเด็นที่เราจะมาพูดเหมือนกัน
อืม
นะคะ take care ดูแลหนูทุกอย่างขอบคุณพี่ตางน้ำเด้อจ้าที่ทำผมให้น้องดูแลเรื่องทรงผม
ค่ะ
อ่านี่ล่ะยายสิทธิ์
ค่ะ
แล้วคือมันก็สำหรับฮักแพงเนาะในช่วงนี้น้องเจอดราม่าหลาย
แม่นตลอดพี่น้องสำหรับยายสิทธิ์เบิ่งแล้วคือความเคลื่อนไหวของน้องก็ถือว่าปังมากดังมากแต่ก็ติดกระแสอยู่ดี
แม่นบ่ อ่า
เนาะสาวเนย
ติดกระแสที่คนค่อยแสค่อยวานนี่ล่ะ
แม่นมันก็จะมีสองขั้วตลอดเนาะสำหรับโลกมนุษย์
แมนค่ะ ตั้งล่าสุดเนี่ย
อ่า
ผู้จัดการมะเดี่ยวแฟนเพจเนี่ย ได้มีการแคปแชทว่ามีคนทักไปหาทักทักไปหาผู้จัดการมะเดี่ยว
ค่ะ ค่ะ
ปั๊มถึงเรื่องน้องฮักแพงนี่แหละค่ะ อ่ะเป็นแชทนี้นะที่ผู้จัดการเอามาโพสต์เชื่อว่า เอฟ ซี หลายคนเห็นแล้ว มันมันจ้ามันไม่เห็น
อืมจ้าพี่น้อง
อ่ะ เดี๋ยวจังสิเอาให้เบิ่งกันแล้วกัน
ค่ะ
มีคนทักมาว่าผู้จัดการครับ อยากเห็นน้องฮักแพงแต่งหน้าทำผมเองครับ จะได้ฝึกฝนไปในตัว ฝึกช่วยเหลือตัวเองครับ
อืม
น้องจะได้เก่งขึ้นครับ และที่สำคัญมันจะได้เหมือนกันกับศิลปินท่านอื่นๆครับ
อ้าว อันนี้ถือว่าเป็น
อ่ะอ่ะอ่ะ
ดราม่าไหม
ไม่รู้อ่ะ ก็แบบว่า
อ้าว ยังไง
ทำไมคือแบบว่า
เออ
เอาง่ายๆคือประเด็นข้อความเนี้ย
อืม
คืออยากให้ฮักแพงนะแต่งหน้าทำผมเอง จะได้เท่าเทียมกับศิลปินคนอื่น
ค่ะ อืมสำหรับท่านนี้ที่ที่เพิ่นอยากเห็น
อ่า ถ้า อ่า ถ้าเรามองในแง่ดีนะคะ
อ่า
ก็คือน่าจะว่าอยากให้น้องฝึกฝนตัวเอง
อ่า
แล้วก็ไม่อยากให้คนอื่นมาดราม่าว่าน้องเท่าแบบมีสิทธิ์
มีสิทธิพิเศษอ่า
เยอะกว่าคนอื่น แต่ถ้าเรามองในแบบลบๆก็คือ ทำไมฮักแพงถึงมีสิทธิมากกว่าคนอื่น ทางทางที่ก็เป็นศิลปินเจนใหม่เหมือนกัน
อืม อ๋อประมาณนี้
อ่า แล้วก็ซึ่งก็มีอีกอันนึงนะคะกับทักมากคือกันแชทเนี่ยว่าขออนุญาตสอบถามครับบอสบอสโจ
ค่ะ
เคยพูดในที่ประชุมว่าการไลฟ์สดเนี่ย ขอให้ไลฟ์ในเต็นท์ตัวเองใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ทำไมน้องฮักแพงได้สิทธิพิเศษอะไรเหรอครับ
อืม
ทำไมถึงได้เป็นนางแบบว่าไปนางอะไลฟ์สดอยู่เต็นท์ผู้อื่น
อืม อันนี้ก็คือเป็นคำถามพร้อม
อ่า คำถามนำแล้วก็ถามมาประมาณว่า
อืม
สิทธิพิเศษอะไรเหรอฮักแพงวรัญญาพรเนี่ยมีสิทธิ์อะไรทำไมถึงแหกกฎที่บอสเคยพูดไว้ได้
อา อา อา
นะคะ เพราะว่าบอสออกกฎว่าให้ไลฟ์สดในเต็นท์ของตนเองเท่านั้น
ค่ะ อือฮึ
เออพี่น้อง
นี่แหละ ก็เป็นคำถาม เป็นประเด็นเสีย
อ่าเป็นประเด็นขึ้นมาผ้จัดการมะเดี่ยวก็บอกว่าอันนี้กะจังแมนอย่างน้ำเขา
อา เป็นปูระเด็น ค่ะ
หนีไกลๆไปไกลๆอย่ามาแต่ง
อืม
แล้วก็ไปแท็กน้องฮักแพงภายในคอมเมนต์อีกว่าฮักแพงลำเพลิน Official พอสิบอกให้เล่าทักไปหาเด้อลูกบ่ได้บ่งบอกอ่าบ่ได้ว่าสิว่าเล่าดอกพี่น้อง เอามาให้เบิ่งซื่อๆพอได้หัวเราก็สิไปห่วงนั่นละ
ค่ะ ค่ะ อืม
เออ เอฟ ซีเข้ามาคอมเมนต์เดี๋ยวจะพาไปอ่านคอมเมนต์แต่เราขอพูดก่อนว่าเนี่ย ก็ไม่ทราบว่าน้องมีสิทธิอะไรเนาะว่า
เออ
การที่ไปไลฟ์สด เพราะว่าเฮาก็เพิ่งรู้คือกันว่ามีการประชุมมาให้ไลฟ์สดได้ติดแต่ของ
ค่ะ แม่นค่ะ อันเรื่องนี้ก็เพิ่งจะรู้อีหลีนั่นแหละ
แม่นค่ะเพราะว่าเราก็ไม่เรา
ค่ะกฎกฎระเบียบที่เพิ่นได้ตั้งไว้
เฮาบ่ได้ฟังประชุมนำเพิ่น
เออใช่แม่นค่ะ
เฮาก็บ่รู้ อันคนทักมาก็บ่รู้ว่าไปรู้มาแต่ไสนะคะอาจจะมีการน่าจะรู้อ่าเบื้องหลังวงในเขานั่นแหละ
อืม เพิ่นรู้วงใน วงในอาวงใน
แล้วทีนี้คำว่าสิทธิพิเศษนะคะ ต้องบอกก่อนว่าฮักแพงไม่ได้มีสิทธิอะไรหรอกค่ะ เพราะว่าเห็นเคยเห็นทางผู้จัดการมาพูดแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าฮักแพงน่ะไลฟ์สดซุมื้ออีหลีอะสิอ่ากับพ่อสิเห็นอยู่เนาะ
อืม ค่ะ เห็นอยู่ค่ะ
อ่า แล้วบัดทีนี้ก็พ่อเข้าไป แต่น้องก็มีไลฟ์สดเต้นเจ้าของแหน่เต้นคนที่ว่าพี่นุกเกอร์แล้วไปทำพงทำผมบ้าง
ค่ะ
ก็เลยเกิดประเด็นขึ้นมา
อืม ก็เลยกลายเป็นประเด็น
อืม
กลายเป็นคำถามขึ้นมา อ่า ว่าน้องได้สิทธิพิเศษอิหยัง
อ่า
คือจั่งเฮ็ด อ่า
คือว่าประชุมแล้วอ่ะคือว่าประชุมแล้ว
ได้ผู้เดียวคือว่า อ่า คือลงมติในที่ประชุมแล้วว่าต้องไลฟ์ได้เฉพาะในเต็นท์เจ้าของเท่านั้น
อ่า อันนี้เฮาก็บ่ฮู้คือเพิ่นเฮาก็ไปถามฮักแพงเอาคือบอสอันคืออันผู้จัดการมะเดี่ยวไปถามเอาคันอยากฮู้น่ะแล้วการทำผมพี่น้อง
อา อา
ก่อนหน้านั้นน้องก็ได้มีการทำผมน้องทำผมเองเป็นอยู่แล้วฮักแพงน่ะแต่งหน้าเองก็เป็น
ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่ด้วยความที่ว่านะ ถ้ามองในมุมบวกบวกเลยคือน้องน่ะอยากกระจายรายได้เพราะว่าพี่นุกืพี่อะไรอะยายสิทธิ์ที่มาแต่งหน้าทำผมให้น้องน่ะจะได้มาลัยกับน้องไปด้วยนะ
อ ม อือ ๆๆค่ะ อืม
เพราะพ่อแม่แม่น่ะจะมีการแบบว่ามาอ่าสนับสนุน
ค่ะๆๆ
คนที่ทำผมแต่งหน้าให้
คนคนที่สนับสนุนน้องคนที่รัก
อ่าใช
ค่นที่ดูแลน้องรักแพงจั่งซี้ เพิ่นก็สิมีแรงสนับสนุนให้
แม่น
คนนั้นนำพี่น้องค่ะ
แม่นค่ะ คันเราบอกในมุมมองจั่งซี้เนาะพี่น้องมุมบวกนะคะ
มุมบวก มุมบวกค่ะค่ะเป็นการกระจายรายได้ เป็นการช่วยเหลือเจือจุนกันให้ว่าจั่งซั้นสาวเนย
อ่า ช่วยเหลือพี่ๆเพราะว่าพวกพี่ๆก็เคยมาโพสต์ถึงน้องฮักแพงว่าขอบคุณที่แบบว่าทำให้พี่มีวันนี้แบบว่ามีมาลัยได้มาลัยกับเขาบ้าง
อืมค่ะ
อ่าจั่งซี้พี่น้องพอเป็นมาลัยจากไลฟ์สด
อันนี้คือคือพลังบวกเด้อค่ะพี่น้อง
แม่นค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเราก็อยากให้คนที่มาถามเนาะพี่น้องเราก็อย่าสิอยากรู้นำเพิ่นหลายเถาะ
อืมอย่าอย่าสามารถแต่งเพิ่นซุแนวหลายเถาะเนาะ
เว้าซื่อซื่อซะ แม่นค่ะเพิ่น
เอออย่าสะอยากรู้นำเพิ่นซุแนวหลายเถาะ เราก็ไปเสพเอาความสุข ความสนุกสนานความสามารถของน้องก็จะดีเดะ
แม่นค่ะ
สาวเนยข้อยว่า
ใช่แล้วการที่ใครจะแต่งหน้าเองทำผมเองนะคะมันก็อยู่ที่เขา
อืม อืม
ว่าเขาสิแต่งเองหรือผู้ใดแต่งให้มันก็แล้วแต่เขานะคะพี่น้องสำหรับคนที่แต่งเองคือเขาไม่มีคนแต่งช่วย
อืม ค่ะบางเทื่อ
เขาก็ต้องแต่งเอง
บางเทื่อเราแต่งเองมันก็อาจจะบ่เลิศส่ำช่างอืม
บ่เลิศอ่าบ่เลิศส่ำมัน
แต่เราก็เป็นศิลปินที่แบบอยากออกไปข้างหน้าเวทีแบบสวยเป๊ะเวอร์เดะสาวเนยแม่นบ่
แม
เราก็ต้องอาศัยซึ่งกันและกัน
่น
แล้วก็เป็นการกระจายรายได้ด้วยพี่น้องขา
ใช่ อ่าเพราะว่าฮักแพงน่ะก็บ่ได้ว่าถามว่าน้องมีชื่อเสียงไหมก็พอสมควรนะคะในแวดวงของเขานั่นแหละ
อืม ค่ะ
เขาก็เลยว่าต้องการที่จะมีสีหน้าท่าตาที่ว่าออกมาให้พ่อพ่อแม่ได้เห็นว่าวันนี้หนูสวยนะอะไรแบบนี้
ถึงความ อืมประมาณนั้นแหละพี่น้อง แล้วก็แฟนคลับ
อืม
เอฟ ซี ถ้าเห็นศิลปินคนที่เราสนับสนุน คนที่เรารักออกมาแบบสวยเวอร์วัง แล้วก็ปลื้มนะคะพี่น้อง
ใช่ค่ะ ปลื้มใจค่ะ
อาเกิดความปลื้มค่ะ
อ่า แล้วเรื่องไลฟ์สดนะคะก็มีบางวันที่น้องไลฟ์อยู่เต็นท์ตัวเองอยู่อันนี้ก็ไม่ทราบว่าคือคำถามแบบนี้เนาะก็ไปถามเพิ่นเอาว่าเป็นหยังเพิ่นจั่งไลฟ์สดเต็นท์ผู้อื่น
อา อืม เราก็บ่กล้าตอบพี่น้องเพราะว่าเราก็บ่ได้เข้าประชุมนำ <chuckles> บ่ได้เข้าประชุมนำเพิ่น
เราก็บ่กล้าตอบเราบ่ได้นั่งประชุม
บ่ได้
แม่นบ่
เออ แม่นอีหลีค่ะ นี่ก็คือเรื่องจริงพี่น้องคะ
เออ
จั่งใดก็ให้คนที่อยากรู้ความจริงหรือว่าอยากรู้บางเทื่อเพิ่นก็บ่ได้
อ่า อืม
บ่ได้เข้าไปแซะไปหยังเดะ สาวเนยอาจจะรู้ความจากใจจริงนั่นแหมว่าเอ้า
ใช่ เขาอยากรู้
คือตั้งกฎไว้แบบนี้ คือเฮ็ดได้จั่งซี้จั่งซี้แหมพี่น้องคะ
แม่นค่ะ
จั่งใดก็สืบเสาะเอาเนาะ
อ่า
สาวเนยเนาะ
แต่ก็มีดราม่านั่นแหละในคอมเมนต์ของผู้จัดการมะเดี่ยวนะคะว่า
ค่ะ ค่ะ
เออสะเหร่อนักอ่า
อืม น่ะ
เออ
ประมาณนั้น
ทำไมต้องมายุ่ง
อา
เขาไม่ได้อยากช่วยเหลือน้องหรอกค่ะเขาทำเขาไม่ได้หวังดี
อ้าว
เขาคือแบบว่าคนที่มาคอมเมนต์นะนะก็คือแบบว่าเขาต้องการดราม่าให้น้อง
อ๋อ
เอฟ ซี จอมปลอมอ่าเอฟซีปลอมๆนะคะพี่น้องเออแล้วก็มีคนเดียวแหละที่ชอบพิมพ์ลักษณะนี้เหมือนจะหวังดีแต่ก็ไม่ได้หวังดีขนาดนั้นเออมันเป็นอีหยังให้เพิ่นดูแลบ้านเจ้าของก่อนอย่าสไปอย่างนำผู้นั้นผู้นี้หลาย
อืมอันนี้ก็มีส่วนเนาะ อืม อาค่ะๆ ค่ะ
ซึ่งก็รู้ๆกันอยู่ว่านะคะวงแต่ละวงมันแบบว่ามันก็มีนั่นแหละพี่น้อง
มันมันสิมีพี่น้องคะบ่ว่าศิลปินไผก็ช่าง
แมน
ดังส่ำใดก็ช่าง ก็สิมีทั้งพลัง พลังบวกแล้วก็พลังลบ
แมนค่ะ
สำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี พี่น้องคะ อันนี้แต่ยายศรีเชื่อมั่นว่าพลังบวกน่ะจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เขาต้องบอกหลายกว่าอยู่แต่ว่า
เออเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแหละ แต่พลังลบก็มีมั่ง พอมีน้ำจิ้ม พอเป็นรสชาติ
แมนค่ะ
เออบ่ต้องอิหยังมากมายพี่น้องคะยายศรีเชื่อมั่นว่าฝีมือหรือว่า
แมน
การแสดงของเด็กคนนี้เป็นคนที่มีความสามารถสำหรับน้องฮักแพงเป็นเด็กน้อยที่กล้าแสดงออก เป็นเด็กน้อยที่แบบโซกศักยภาพของเจ้าของได้
เกินอายุได้
เกินอายุอ่ะสาวเนยสำหรับความคิดเห็นของยายสิทธิ์ค่ะ
แมนค่ะ อ่าค่ะ อ่าสำหรับวันนี้เขากลับมาบอกถึงประเด็นนี้แหละถ้าเขาบอกว่ามันก็เป็นดราม่าในใต้คอมเมนต์แหละนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ในคำพูดแรงๆแต่ละคนที่เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็การสอบถามแบบเนี้ยไม่ทราบว่ามีจุดประสงค์อะไร แล้วแค่มากระจายข่าวให้ทุกคนได้ทราบนะคะ ว่าคันอยากฮู้นะคะ ไปถามฮักแพงเอาเนาะ
ค่ะจบส่ำนั้นแหละค่ะพี่น้อง
ค่ะพี่น้องจบสำนันแล้วค่ะพี่น้องสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ค่ะ